ตามนโยบายการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีการพัฒนาชุมชนของตนเองอย่างยั่งยืนทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นให้ดีขึ้น แต่ทว่าในสังคมชนบทส่วนใหญ่นั้นหนีไม่พ้นที่วิถีแห่งอบายมุขต่างๆยังคงมีอยู่โดยเฉพาะการเล่นพนันในรูปแบบต่างๆ
ปัญหาการพนันในชุมชนของเรามีผลกระทบต่อผู้ที่เล่นชุมชนครอบครัวและที่สำคัญไปกว่านั้นมีเด็กและเยาวชนไปเกี่ยวข้องกับการพนันนี้มาก
ไปร่วมงานศพผู้คนไปล้อเล่นการพนันเยอะแยะเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อนของหนูด้วยค่ะ
ตัวเล็กๆ อายุประมาณ 7-8 ขวบ ซึ่งเขาก็เห็นผู้ใหญ่เล่นในงานศพ เขาก็อยากเล่นตาม
คือในเรื่องของเด็กอายุ 7-14 ปีนะครับมีการเล่นการพนันถึง 29%
รู้สึกตกใจนะครับว่า ทำไมตำบลผักไหมต้องเล่นเยอะขนาดนี้ เป็นเงินเป็นล้านๆนะครับ
เฉลี่ยเป็นปีอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านกว่าบาทนะครับ
ปัญหาการทะเลาะวิวาทปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมว่ามันส่งผลกระทบโดยภาพรวมทั้งหมดครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลผักไหมจึงได้ร่วมกับมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติจัดทำโครงการปกป้องเด็กและเยาวชนจากภัยการพนันโดยมีสภาเด็กและเยาวชนของตำบลเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการ
ไม่อยากให้ลูกหลานของเราเนี่ย ไปรู้จักการเล่นพนันว่านี่คือตัวนี้พนันอะไรอันนี้พนันอะไรนะครับ
การพนันมันมีพิษภัยอะไรบ้าง เพื่อจะได้ไปบอกพ่อแม่และเตือนเพื่อนๆ
ทำยังไงเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเนี่ยจะได้เข้ามามีส่วนร่วมมาผลักดัน
ปัญหาหนี้สิน ในชาวบ้านในชุมชนตำบลผักไหมเราอ่ะมันนับวันที่จะทวีคูณมากขึ้นอยากเห็นคนรุ่นใหม่เป็นต้นแบบให้กับน้องๆ
เมื่อได้คัดเลือกกรรมการสภาเด็กและเยาวชนจำนวน 20 คนแล้วจึงดำเนินการสำรวจข้อมูลกึ่งงานวิจัยเพื่อทราบสถานการณ์การพนันในพื้นที่ทั้งหมด 17 หมู่บ้าน
ก็แบ่งสายกันสำรวจข้อมูลมาร่วมกันสรุป
หลังจากที่เราได้ข้อมูลเสร็จเราก็ดำเนินการในเรื่องของการคืนข้อมูลสู่ชุมชนโดยจัดเป็นเวทีประชาคม
หนูก็เอาข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ มาทำเวทีคืนความรู้ให้กับเพื่อนๆน้องๆในตำบล
ในเวทีครั้งนี้ยังได้หามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการพนันของตำบลผักไหม จากนั้นจึงจัดค่ายเยาวชนแกนนำอาสาเพื่อลดปัญหาการพนันจากหมู่บ้านละ 7 คน
ซึ่งค่ายตัวนี้เราจัด 2 วันนะครับ โดยเน้นที่ทำสื่อรณรงค์เพื่อกิจกรรมหน้าด้วย
และการรณรงค์ให้ความรู้ว่าการพนันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
รณรงค์ทั้ง 17 หมู่บ้านเดินทุกหมู่บ้านเพื่อที่จะเป็นการสร้างกระแสประชาสัมพันธ์โครงการ
ผู้นำชุมชนเราเนี่ยมานั่งคุยกันและมาสร้างกติกาของชุมชนว่าโอเคการพนันเนี่ย ไม่ควรให้เด็กเข้าไปยุ่งเกี่ยวอาจจะเป็นข้อบัญญัติของตำบลหรือเป็นกฎกติกาเนี่ย
มีข้อเสนอนโยบายสาธารณะท้องถิ่น เพื่อป้องกันและลดผลกระทบปัญหาการพนัน
สภาเด็กและเยาวชนจึงได้ยื่นข้อเสนอนโยบายสาธารณะท้องถิ่นให้แก่นายกอบต.ผักไหมเพื่อนำเข้าสู่สภาอบต.ตราเป็นข้อบัญญัติซึ่งเมื่อผ่านความเห็นชอบจากทางอำเภอก็จะสามารถบังคับใช้ได้ทันที
อบต.จะต้องเข้ามาเป็นเจ้าภาพแบบเต็มตัวที่จะต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนแล้วก็เรื่องของงบประมาณก็ต้องสนับสนุนต้องบรรจุในแผน
มากิจกรรมตัวสุดท้ายคือกิจกรรมถอดบทเรียนเราได้รับการสนับสนุนจากทีมพี่เลี้ยงมีอาจารย์จากมสช.นะครับมาเป็นผู้ดำเนินการร่วมกับเราในการถอดบทเรียนให้ได้ว่า ภายใน 5 เดือนนี้เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้าง
โครงการนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งและก็ในการที่จะขยายต่อเนี่ยทำยังไงจะดึงเยาวชน ที่ยังเป็นส่วนใหญ่ ของตำบลเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ให้ได้มากขึ้น
โดยสรุปองค์การบริหารส่วนตำบลผักไหมมีรูปแบบการทำงานที่ได้ผลเพราะ 1. มีการจัดเก็บข้อมูลรู้สถานการณ์ของปัญหาการพนันโดยมีเวทีประชาคมด้วย 2. มีการเชื่อมประสานนำภาคีภายนอกมาช่วยหนุนเสริมงานอย่างได้ผล 3. มีการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนพร้อมปกป้องส่งเสริมการทำกิจกรรมของสภาเด็กและเยาวชน และ 4. ได้สร้างการรู้เท่าทันทั้งของผู้นำและเยาวชนเองให้ป้องกันตัวเองและออกห่างจากการพนัน